วัดนางรอดค่ะปะค่ะย่างก็ไปทางไหนน้ำกัน ตามไปเลยค่ะ มันจะไปทางไหนนอนเนี่ยตรงนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวแบบ
เดินตามมันไปเลย
โอ้เยอะมากเลยอ่ะ
ของกินแบบหลายเลยค่ะ ของหวาน
ซื้อมาก่อน
ค่ะ แม่งทอด
นี่ตัวอะไรอ่ะ
ที่โป้งค่ะ
ได้เหรอ
เขียดทอดนี่ค่ะพี่น้อง
กินได้จะกินได้กิน กินได้
ค่ะโอ้ยเป็นตาแซ่บค่ะ
มีหิวข้าวแล้วด้วย
ว่าค่ะสิพาพี่น้องไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวแล้วค่ะ ของดองไม่ได้ดองเขาอย่างเดียว ก็ขายอยู่ไทยเหรอ เงินฝากอง มีตู้เนาะซื้อไปเลี้ยงเนาะ
เอาให้ครบสี่นาทีก่อนไปทางนี้เลย เดี๋ยวโครบสี่นาทีแล้ว
ตัวละสามสิบห้าบาทมันจะมาถูกจังอ่ะ
มันมีอยู่ร้านเดียว ไปรอทางนู้นเลย
จะเป็นเรื่องน้อยเนาะค่ะอย่าขึ้นอย่าขึ้น
จะไปขึ้นม้าหมุนแล้วก็
นี่ค่ะพี่น้องงานวัด วัดธาตุทองค่ะ เอกมัย งานประจำปีเพิ่นเขาเจ้าก็เริ่มทยอยเก็บของแล้วค่ะ มาก็มาดึกค่ะ มาถึงก็ สิเที่ยงคืนแล้วค่ะ ตอนนี้มันไม่เที่ยงคืนแล้วก็บ่จักค่ะ น่าจะเที่ยงคืนแล้วล่ะ ค่ะ เขาเจ้าก็เตรียมเก็บร้าน เก็บร้านเตรียมกลับกันค่ะ งานก็สิมีอยู่แค่นี้ล่ะค่ะ อันนี้ก็ เป็นตึกอิหยังบุค่ะ เขาเจ้าเริ่มทยอยกันเก็บร้านหมดละ ทางนี้ก็สิเป็นหม้อง สำหรับคนมานั่งกินน่ะ เห็นคนมานั่งกินข้าวกินน้ำ ค่ะสำหรับ ซื้อของมากินแล้วก็มานั่งกินอยู่นี่ ก็บ่ไกลจาก ถนนค่ะ แนมไปนี่ก็ แนมไปเห็นอยู่นั่นก็เป็น รถไฟค่ะ บี ที เอส อยู่ประมาณนี้ ค่ะนุ้ยก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อค่ะนุ้ยก็ขอฝากขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้นุ้ยไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ราตรีสวัสดิ์ค่ะ